สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อพี่น้องครับ เดินทางมาถึงวัดปู่อยู่กู่แก้วแล้วครับท่านผู้ชมครับผม ครับ พาพี่พาน้องมารับชมต่องวดเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ 83 ตรงๆ เนาะครับเนาะ เลขธูปปู่กะ 38 สามตัว 683 พี่น้องครับ เกือบสามตัวแตกอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ 83 ตรงๆ เอาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันเนาะครับเนาะ ครับ ไปรับชมต่องวดนำกันกับว่าปู่จะให้แนวทางตัวใดนะครับ บ่าวเฒ่าบ่าวหลายครับพี่น้องครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง เป็นจังใด โชคหมานบ่
ครับปู่ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม กับกะมีนะครับเนาะ คุณชุติการนะครับพี่น้อง ครับ เพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่ร่วมสร้างหอระฆังเนาะปู่เนาะ ครับผม แม่น กับบ่าวเฒ่ากะได้นำมาถวายให้ปู่เด้อครับ เอาครับ นี่ครับ คุณชุติการครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับปู่
เอารับพรก่อน
ครับ รับพรนำกันครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สา
สาธุครับปู่
ขอให้เป็นบุญของเจ้าเด้อ
นะครับปู่
โยมเอ้ย
ครับ
ท่านมา 1,000 ให้กลับไป 9 ล้าน 10 ล้านเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงทั้งครอบครัวทั้งใดกิจการงานจังใดก็ขอรุ่งเรือง สาธุ
สาธุ
สิได้เห็นไวๆ นี่ละว่าสิขึ้นแล้วล่ะนี่
ครับปู่
สร้างแล้วหัวหันก็ว่าสิขึ้นละ
ครับใกล้จะขึ้นเลยบ่ปู่
เจ้ามั่งมื้อนี้แม่น
ครับ หอระฆังนะครับ
เพราะว่ามันได้มาตุนหน่อยหนึงแล้วล่ะ
ครับปู่
แสนหนึ่ง
จะค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ด ค่อยสร้างไปเนาะปู่
แสนปลายแล้วสิลงฐานรากเลยนะเพราะงานเฮาสิค่อยขึ้นไป
ครับ ครับปู่
เพิ่นก็ค่อยทานมา เฮาก็ค่อยสร้างไป
ครับผม
เว้าง่ายๆ ไปครับ
เอา นี่นะปู่
แม่น
งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ เอารับชมนำกันครับ
บ่ได้จับให้ฮอดอันนั้นสามตัวเนาะ ธรรมดามันสิลด มันก็
เนาะปู่
583 483 ข้อยจับให้พวกนี้ ครับ เขาเจ้าก็ถืกเบิดละ สามตัว
โอ้ ครับปู่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ บนวิ่ง 8 ตัวเดียว 683 นี่ครับ สองคู่เท่านั้น 86 83 ปู่ เลขธูปกับมายำตรงกันคักเนาะปู่เนาะ
มันตรงกันคักเลยเพราะปู่มั่นใจเมื่อกี้นี่
ครับ ครับปู่
บ่แม่นของธรรมดาเด้ มันตรงกัน
ครับผม
เอ๊ะ จะมาเข้ากันคู่เทื่อนี่ มันแปลกอยู่
<laughs> เนาะปู่ โอ้ ครับ
แต่ว่าโอ้ยมั่นใจครับแล้วนี่
ครับผม
เลขแฮงบ่ให้หลายตัว
แม่นปู่
สองเทื่อนี่ให้เลขหน้าได้ขนาดได้
ครับผม
กับ 694 หั่นเนาะ
แม่นปู่
ลดลงมา 94
694 งวดก่อนก็ลดลงเป็นแต้มหนึ่งเป็น 594 เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับ อันนี้ก็683ลดต้องแต้มหนึ่งเป็น 583 ครับปู
583 บาท บ้านนี้ก็ลดไว้เพื่อเลย
ลดไปให้เพื่อนแล้วบ่ปู
ลดไว้ให้เพื่อละบาทนี่ จากอยู่เสาหันเขาเจ้ามาเบิ่งถือว่าได้สามตัว
ครับปู
ก็สิให้683
ครับ
583
ครับปู
483 183
ครับ
เพราะหลักร้อยหลักร้อยมันมีห้าตัวนะไล่
ครับ
ซื้อเอาเด้อโยมเอ้ยตัวละ20 บาทก็ซื้อ
ไอ้ต้องงวดแล้วบ่ครับปู
ไว้ก็ว่าได้แล้วก็เจ้ามาจี้เอาได้บ่ได้ก็คือเอานี่แล้วเนาะ เออก็เจ้ามาจี้เมื่อวานนี่เพิ่น
ครับ
สิพี่สั่งว่านั่นน่ะปู่ไปพุ่นมา
อ๋อครับ
หาเบิดมือไว้ครับ
ครับก็เลยปล่อยเลยเนาะปูเนาะ
ก็เลยปล่อยเลยหั่นแหละ
ชมน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ
นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อญาติโยมเอ้ย
ครับ
มันสิมีโชคมีลาภอีกอยู่ดอกที่ท่านมาช่วยสร้างอ่ะ
เนาะปูเนาะ
เออ นี่ล่ะ
ครับ
เรียกก็ได้ว่านี่ก็นี่เอามันคือเก่า
ครับท่านผู้ชม
หน่อยตัวคือเก่าเหรอเลข
ค่ะ
นี่
ครับ โอ้
จับให้สองคู่บาดนี้
บน บนวิ่ง
7 ล้าน
2 กับ 7
2 กับ 7
เออเน้น 7 อะ
ครับเน้น 7เนาะครับปู
เออมา
ครับผม โอ้ นี่ครับ
เก่งละ 72 หันเบิดที่
เดี๋ยวจะเขียนตัวง่ายๆให้ท่านผู้ชมพี่น้อง
เขียนตัวใหญ่ๆให้อันนี้ให้ซี่เบิ่งก็บ่ค่อยเห็นดอก
ครับ ครับปู
แต่ว่ามันคิดว่าแนวบาบานเพิ่นจะสร้างหอระฆังให้มันแล้ว เพิ่นก็สิให้อีกไปโตไปล่ะ มันเข้าเต็มๆ สองงวดเลยเด้นี่เด้
ครับปู
ขอห้างวดยังสาม
โอ้
ครบห้างวดแล้วก็ขอต่อ เฮาหอระฆังเฮาบ่แล้ว
ครับ
ครับ
มันแปลกอยู่เด้ เลขธูปนี่เด้ บ่อยากผิดเลย
ครับผม
ว่าง่ายๆเลย
ครับปู
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้จุดนะครับ
ยัง
ครับ
สิจุดวันศีล ว่าสิจุดวันที่ 20 นี่มันสิบ่นั่นเนาะ
ปูบนวิ่ง 2 กับ 7 เน้น 7 ตัวปูเนาะ
แม่น
ครับ 472 372
แม่นน่ะ
ครับ สองตัว 72 73 74 สังเกตตัวที่ปูวงให้ด้วยครับผม ครับ
บ่สิ
แต้มให้พ่อมันบ่ครับ งวดนี้ปู
ลดพร้อมมาท่าน
ครับ
ลดหลักร้อยนี่ ลดพร้อม
ลดให้เหลือ
แต่อย่าไปถิ่มมันได้ละอันนี้ก็ได้
ครับปู
มาแล้วเดี๋ยวมันหักหลังเอามา
ครับ
472 เอา
ล่างปู ล่างวิ่ง 8 กับ 5
วิ่ง 8 กับ 5 แล้ว
เน้น 5 บ่ปู
เน้น 5
58 57 67 ครับ เอ้ย 68
68
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวง่ายๆให้ครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
นี่ครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวง่ายๆชัดเจนนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ปูอยู่กูแก้วเด้อครับผม ปูเน้นให้ต่องวดเนาะปูเนาะ
แม่น
ลดแต้มให้พร้อมเนาะปู
เป็นแนวทางก็เบิ่งเอา
ครับ
ค่อยตั้งสติสตังค์แหน่เฮาก็ได้
ครับปู
ของเทื่อมันนั่นแน่นอนก็ว่าคิดว่าปูก็ว่าแน่นอนนั่นล่ะ แต่ว่ามันเอาสินอนคือเฮาบ่
<laughs> ปู
ก็มันก็บ่อยากพลาดดอก
แม่น
ว่าง่ายๆนะ
พอสองงวดมานี่เนาะปูเนาะ 94 ก็ตรง
มันเข้าแบบนี้เข้าเบิดปี
ๆ เข้าพรรษาจะบ่มันเข้าตลอดเลยบ่ปู
ปีนี้มันออกสองเทื่อปู่จนงง
ครับ
ค่ะ
มันเริ่มเข้าเขาเลยทุกงวดละเบิดปีบัดนี้หั่น
อืม ครับปู
ค่ะสาธุเนาะค่ะปู่
เลขหั่น จับคู่แน่เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเลย
ครับ ครับปู
ถ้ามาหาเด็กปี64 หั่นบ่มีพลาดจัก้เทื่อสิเฮ็ดได้ซะ
โอ
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม นี่ครับ
เฮาบ่ได้สร้างได้สาหยัง
ท่านผู้ชม นะครับปูกับบ่หลายคู่บ่หลายชุดเด้อครับแต่ละงวดครับผม ปูเน้นให้เลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ บนวิ่ง2กับ7ครับปูวงให้ที่7บ่าวเถากับวงตามที่ปูวงเด้อครับพี่น้อง
ปล่อยแต่มื้อวานนี่
ครับ
เบิ่งมื้อคืนนี่มันสิอั้นแล้ว
โอ
เรี้ยก
ครับปู
ค่ะ
หลายไอ้ตาม
ครับ 72
ค่ะ
ปู่เบิ่งนี่เด้
73ครับผม
ค่ะ
ลังเข้ามาลังเข้ามาเลยลอตเตอรี่ไว้เบิ่ง
อ่า
ค่ะปู่
ครับ
ว่าโลดนั่นล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เน้นนั่นล่ะ
ชุดบน
รอแต่เลขธูป
เลขธูปปูจะจุดวันใดกับปู
ก็ว่าสิจุดมื้อวันที่20น่ะมื้อวันที่8
สินวันที่20เนาะปูเนาะ
มื้อ
มือ
เพราะว่าเขาจุดลาแล้วเขาว่าเด้
เอาเป็นสินใหญ่สินใหญ่บ่ปู
บ่ศีลแปด
สินน้อยสินแปดโอ้ว่ามันสิน
ค่ะ
อันสิจุด 26มันพัดมันสิคั่วกันบ่ทัน
15 แม่นอยู่ปู
เพื่อมันหน่อยๆเอาแต่พี่ลากไปแต่พี่เลยว่าง่าย
ครับผม <laughs>
คำมันโกงกันหั่นคือว่าเป็นจังไดส่วนมากเลขธูปมันบ่ยังหนีกันดอกคำมันสิเข้า
เนาะปูเนาะ ครับ
คำมันสิเข้าบ่ยังหนีกันเด้
โอ้
มามันมีติดรถตัวหนึ่งสองตัวนะ
ครับผม
ค่ะ
อืม แต่ว่านิมิตบ่ปูหลังจากนี้นิมิตดีบ่ได้นิมิตบ่ปู
บ่ว่ะบ่ได้มีนิมิตแต่นิมิตคือว่าสุดแล้วนี่คือเว้าให้ฟังนั่นแหละ
คืองวดที่แล้วเนี่ยปู ปู งวดที่แล้วนิมิตแม่นคักที่ปูว่าโอ้ญาติโยมมาเต็มวัดเนาะปูเนาะ
แม่นมาเต็มวัดห้องพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่บริเวณ
ครับ
มีแต่บอกเลขเก่งเด้
ครับปู
ค่ะ
อ๋อมาแต่คันโยมนี่คือเขาเจ้าหันพวกนั้นไปเอาหัน
ครับ
เขาบ่ให้บอกเขาบ่ให้บอกกินสินบนต้องพูดแล้วนะ
ครับ
โอ้ ค่ะ
บาดนี่ปู่ลงห้องมาบานปู่ห้องมาให้ช่วยให้หยังเขาสิขีนบ่ได้ตามเบิ่งหันมากันตึ๊ดๆๆมาแล้วพวกนั้นสิมาไล่เขานะยันพวกกัน
อืม อืม ครับ อืม
บ่ให้ตัวเดียวก็ถือตัวเดียวเขาแหละ
อ่า
โอ้
มันเป็นจังซั่น
ครับปูอืม
มันเขียนคิ้วเลย
เนาะปู ครับบนเนี่ยรอถาปูนิมิตหาปู
นั่นแหละ
ฝันเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่า ครับ
เรื่องที่จุดธูปแล้วเฮาฝันจังซั่นที่ใครเนี่ย
เนาะปูเนาะ ครับเพราะว่าปูกับฝันแม่นเด้อครับท่านผู้ชมปูนิมิต
ฝันมันก็ฝันแบบ
อ่า
ที่ว่าเฮา คำบ่ฝันเป็นเลขแล้วบ่เว้าเลขนะ
อ่า ครับปู
ฝันคือว่าเลขสีเข้าสีหยังก็คืออยู่
ครับผม
แม่นว่าคนพุ่มคนลุ่มคนโฮมมันเนาะ
ครับปู <laughs> อ่า
ค่ะ
นี่ครับผมท่านผู้ชม
เบิ่งเอาเพื่อเป็นแนวทางเด้อญาติโยมเอ้ย
อ่า ครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
เป็นใจตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิ
ครับปู
ช่วยปู่แน่
<laughs> นี่ครับแคปหน้าจอครับปูกูแก้วเด้อครับ
หาโชคหาหมานให้แหละนี่ก็ได้
ครับ 1 กันยายน2565บน
ค่ะ
สุด
วิ่ง2กับ 7 เน้น7นะปูเนาะ
แต่อยากให้ญาติแม่น
ครับผม472 372ปูลดแต้มใหม่ด้วยครับ ปูฟันที่372วงกลมให้เลยครับ 72 73 74เด้อพี่น้อง ปูวงที่ 72 ปูตรงๆ คือเก่านะครับเนาะ
นี่ เอาโลดนี่
ครับ <laughs> ล่าง
ตัวกระเต็งเราผู้เลยนะ
<laughs> ล่างวิ่ง 8 ครับท่านผู้ชม วิ่ง 8 กับ 5 ปู
สิเฮ็ดเท่าใดก็ได้เท่านั้นล่ะนี่
8 กับ 5 มานำกันเล่นบ่ปู
ไหว มานำกันเลย
เด่น 5 นะครับเนาะครับ เด่น 5 58 57 68 วงที่ 58 ครับ
นั่นก็ไปจังซี่เนาะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ กราบขอบพระคุณเด้อปูเนาะครับเนาะ กราบขอบคุณที่ปูนะครับ แบ่งปันครับพี่น้องครับ นี่ครับผม เอาสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
372 อันนี้ตำรวจ
นะครับเนาะ เงินไหลนอง ทองไหลเข้าทุกท่านครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็จะฝากไว้คือเก่า ปูย้ำให้แล้ว มั่นใจแล้ว
แม่น มั่นใจ
372 เลยนะปู
แม่น 72
72 โอ้ ครับ
มันบ่มั่นใจสามตัว เฮาก็ใส่ 72 มาโลดแล้ว
ครับผม
จะกลับก็กลับ เอาบ่จะกลับก็ธรรมดามันบ่กลับแล้วล่ะ
ตรงๆ เลยนะปูเนาะ
ว้าย 83 ข่อยก็ยังบ่ให้กลับ เอาพวกนั้น บนมาก็ได้เนาะ
ครับผม
ว้าย บ่ให้กลับนี่มัน เฮา เอา มันกลับยาก มันบ่ต้องกลับอะนะ
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ
เลข